ใช่ไหม bump
Bumper คือการชน bump ก็คือการชน
ผมเรียกไอ้ brace อย่างเงี้ยผมเรียกไอ้ brace อย่างงี้ได้ไหมครับ
ได้ได้จากแมกนีเซียมนั่นเองครับ ที่เป็นเป็นส่วนประกอบของ element หนึ่งใน
สวัสดีครับวันนี้ผมดินจาก Prodrive นะครับพามาชมกันอีกคลิปหนึ่งโดยวันนี้เนี่ยเราไม่ได้พามาชมของแต่งในรถยนต์คันนี้นะครับแต่ว่าอยากจะมานำเสนอเกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ในแต่ละส่วนของรถยนต์ครับว่ามันเรียกว่าอะไรบ้างแล้วก็วันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญมาด้วยครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมไม่ได้เจอตั้งนานนะครับ ก็กลับมาอีกแล้วนะครับนะครับ วันนี้เราก็จะมาลองคุยลองพูดกันว่ามีศัพท์ต่างๆ อะไรบ้างที่คนเขาใช้กัน
จริงๆคุณบีเนี่ยเป็นอาจารย์ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเปรี้ยมากครับวันนี้ผมเลยให้มาช่วยเหลือเรียกไม่ถูกหรือมีคำถามอยากให้คุณบีพูดอย่างอันแรกเนี่ยที่สงสัยมานานแล้วเนี่ยบางคนก็เรียกว่า
ครับ
hood บางคนก็เรียกว่า
ครับ
bonnet นี่มันแตกต่างกันไหมครับคุณบี
ครับ คือในความรู้ของผมนะครับ ก็คือเราเนี่ยคือบอกก่อนว่าผมผมเป็นคนอเมริกันนะครับเกิดแล้วก็โตที่นู่น
ครับ
เราเราใช้คำว่า hood อย่างเดียว hood
ครับ
this is a hood a car hood bonnet นี่ไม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 ่ได้ไม่ได้ใช้ ผมคิดว่าอันนี้น่าเป็นในฝั่งของประเทศอังกฤษหรือเปล่าครับ ในฝั่งยุโรปหรือเปล่าที่เขาใช้คำว่า
อืม
bonnet นะครับ
ไปที่นู่นพูดนี่เขางงไหมครับคนอเมริกันงงงงเลยแหละครับ
งงครับ ผมงงเลยครับ ถ้ามาบอก hey let me uh, let me see your car bonnet ผมไม่รู้ว่าหมายความว่าอะไรครับ
อ๋อส่วนอื่นๆอย่างตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ย
อันนี้เราเรียกว่า hood scoop
scoop
scoop เหมือนกับเวลาที่เรา scoop ไอศครีมนะครับ S C O O P scoop มันคือมันมีส่วนที่หายไปมันก็
อ๋อ
scoop ออกอย่างเงี้ยครับ ครับ ก็จะเป็นส่วนที่หายไปนี่เรียกว่า
อืม
hood scoop ครับ
ก็อันนี้ก็เป็นช่องดักลม
ครับครับอย่างนี้
นะครับ
อย่างนี้เราเรียกว่า grill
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 อ๋อมัน
ครับ ช่วงนี้เราจะเรียกว่า grill
มัน Chester grill เป็นการ
ครับ grill
ปิ้งไก่อะไรเงี้ย
ครับมันคล้ายๆแบบคล้ายๆ grill ที่เราย่างอาหารเคยเห็นไหมครับ
บาร์บีคิวบาร์บีคิวอ่า
อ่า barbecue grill เนี่ยนะครับ grill ของมัน อันนี้ bumper ครับ
นี่คือ bumper
bumper this is bumper นะครับ
ครับผม
ถ้าสมมุติว่าเราเอา bumper ออกทั้งอัน แล้วใส่ bumper แต่ง เราเรียกว่า body kit
ทำไมเขาถึงเรียก bumper ครับคือแบบกันชนใช่ไหม bump
body kit bumper คือการชน bump ก็คือการชน bumper ก็คืออะไรที่เอาไว้ชน ก็คือ bumper นี่ก็คือตัวชนพูดง่ายๆก็คือ
อืม
bumper เอาไว้สำหรับ protect รถทั้งหมดนะครับ bumper ไว้ข้างหน้า
แล้วนี่อย่างอย่างเงี้ยเรียกโลโก้หรืออะไรครับเนี่ย
อันนี้เราสามารถเรียก emblem emblem หรือไม่ก็ badge ได้ทั้งสองอย่าง
อ่า
badge emblem
แล้วเนี่ยครับพอดีฝาผมอ่ะมันมีช่องลมแบบนี้ด้วยเขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย
ผมอันเนี้ยอาจจะมีศัพท์สูงกว่านี้หรืออะไร ผมเรียกง่ายๆเลยว่า vent
ครับผม
vent หรือว่ามันมันย่อมาจากคำว่า ventilation คือการถ่ายเทของอากาศนั่นเองครับ
อืมก็คือเป็นช่องระบายลมนั่นเอง
ventilation ครับช่องระบายลมนะครับ
แล้วก็ไอ้ตรงข้างๆนี่เขาเรียกอะไรครับ
อันนี้เหรอครับ อันนี้
พอดี
อันนี้ อันนี้ผมจะเรียกว่า
รถรถ
fender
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 ครับผม
อันนี้ครับ fender เอ่อ
Fender ที่เป็นเหมือนกีตาร์นี่เหมือนกันไหมครับ
อาจารย์ ไม่ใช่ครับ fender อันนี้เป็นเป็นส่วนของมันเรียก
อ๋อ
fender อ่า
อ๋อครับผมงั้นเดี๋ยวดูในห้องเครื่องนิดนึงครับ
ผมก็ไม่ได้เก่งห้องเครื่องมาก
ห้องเครื่องนี่มันมีอะไรที่เราควรรู้ไหมครับคุณบี
อ่าผมผมรู้ว่ากรองเปลือยครับ ที่บ้านเราเรียกกรองเปลือยเนาะ
อ่าครับ
เรียก intake
ครับ
intake นะครับอ่าอันนี้ก็เครื่องธรรมดาก็ engine นะครับ engine อ่า
อืม เนี่ยถ้าข้างในก็จะเห็นไอ้ตัวเวนท์ที่เราคุยกันเมื่อกี้
ใช่ครับเนี่ยครับอันนี้เป็นเป็นส่วนหนึ่งของเอ่อ
นะครับ
ventilation system ถ้าไฟหน้า headlights
ครับผม
headlights
ไฟเลี้ยวล่ะไฟเลี้ยว
turn signal left turn signal right turn signal ถ้าเกิด
แล้วเราเรียกว่า indicator ได้ไหมครับ
indicator ก็ได้ครับ left indicator right indicator แต่ถ้าเกิดง่ายๆ ผมเรียก right left turn signal
เออคุณบีครับนี่แล้วตัวเนี้ยตัวฉีดน้ำนี่เรียกว่าอะไรครับ
เอ่อ windshield windshield washer windshield washer
เรียกว่าเรียกว่า
ที่
nozzle ได้ไหมครับ nozzle
nozzle คือถ้าเป็น nozzle ก็คือตัวเนี้ยครับ อะไรก็ตามที่มันเป็นแบบเหมือนกับว่ามีรูครับเล็กๆ เราก็จะเรียกว่า nozzle อะไรที่มันอาจจะแบบพ่นน้ำได้หรืออะไรแบบเนี้ยครับ อันนี้ nozzle
อืม
กระจกหน้า windshield
อ่า windshield อ๋อ
windshield
มาดูด้านนี้กันบ้างครับคุณบี
ครับผม
เนี่ยผมสงสัยเนี่ยภาษาอังกฤษก็เรียก
ฮะ
wheel เนี่ยผมรู้
อ่าฮะ
ทำไมบ้านเราเรียกว่าแม็กครับแม็กคืออะไร
คือต้องบอกก่อนว่าล้ออะครับ มันมีส่วนผสมมาจากแมกนีเซียม หรือว่าเป็นธาตุอย่างหนึ่งที่เราเรียกแมกนีเซียม
สมัยเมื่อก่อนใช่ไหมครับ
ครับ สมัยเมื่อก่อนเนี่ยเอ่อเพราะนั้นเขาก็จะเรียกว่า magnesium wheels เราก็จะ short มาแมกแมกหรือว่าคนไทยก็มาเรียกแม็กนั่นเอง
อ่า
มันย่อมาจากแมกนีเซียมนั่นเองครับ ที่เป็นเป็นส่วนประกอบของ element หนึ่งในการทำล้อแบบนี้เท่านั้นเอง
แล้วเนี่ยอันนี้เรียกว่าอะไรครับเนี่ย
Tire tire
แล้วมีศัพท์อื่นไหมครับที่เขาเรียกกันเนี่ยที่ที่คนอเมริกันเนี่ย
uh no we just call it tire. That's it.
rubber ได้ไหม rubber นี่เรียกได้ไหมครับ
Yeah, you can say you can say rubber, but มันจะเหมือนกับสแลงมากไปหน่อยถ้าผมบอกว่า oh, I'm going to the store, get me a new rubber มันก็ไม่แน่ใจว่าคุณจะไปเอาซื้อยางใส่อะไรกันแน่ แต่ถ้าคุณบอก tire car tire หรือคำว่า tire เรารู้แน่นอนอันนี้ส่วนใหญ่จะชัดเจนว่าเป็นพูดเกี่ยวกับรถ
มันจะชัดเจนว่า คือ rubber นี่เป็นยางที่แบบ
ยางอะไรก็ได้ใช่
อะไรก็ได้ยางลบก็ยัง rubber เลย
ถูกถูกครับ
อ่า
ถูก
โอเค
อันนี้เรียกว่า side marker นะครับ อยู่ข้างหลังหรือว่า turn signal ก็ได้ แต่ว่าเราบางบางศัพท์เขาจะเรียก side marker
อันนี้ที่อเมริกาทำไมเขาต้องมีไฟสีส้มครับ
ไว้สำหรับเอ่อเป็นกฎหมายครับทำตามกฎหมาย เพราะว่าพวกอะไรก็ตามที่เป็นไฟเตือนนะครับ ต้องเป็นสีส้ม แล้วก็ไฟถอยหลังต้องเป็นสีขาวครับ ใช้สีอื่นไม่ได้ผิดกฎหมาย
อืม คือที่อเมริกานี่คล้ายๆบ้านเราไหมครับที่แบบเรามีรถมาอย่างสมมติ Honda Civic เนี่ย
ครับ
เราอยากแต่งแบบ เจ ดี เอ็ม อะครับ
ครับ
เขาก็ที่อเมริกาเขาทำเหมือนกันไหมครับอย่างเช่นแบบเนี้ย
มี โอ้โหมีชอบมาก
มันมีมันมีส้มๆไม่ชอบก็เอาออกอะไรอย่างเงี้ย
ชอบมากคนเอ่ออย่างเช่นพวกในกลุ่มแก๊งที่เขาเล่นรถ Honda กันนะฮะเขาก็จะพยายามเปลี่ยนให้เป็น เจ ดี เอ็ม ให้เป็นเป็น part เหมือนของที่ออกมาที่ญี่ปุ่นทั้งหมด
อ่า
ในทางกลับกันคนไทยบางคนก็ชอบที่จะเป็น ยู เอส ดี เอ็ม
อ่าเหมือนกับที่เรามี Mustang เรามาเปลี่ยนเป็นไฟสีแดงแบบนี้
อ่า สลับ ใช่ใช่ให้เหมือนที่อเมริกาเลย
อ่าผมมีคำถามอีกอันหนึ่งครับ
ครับครับ
ไฟท้ายที่อเมริกาเนี่ยผมเห็นหลายคันตอนที่ผมไปที่นู่นเนี่ย
ฮะ ครับ
เปิดไฟเลี้ยวทำไมมันต้องเป็นไฟสีแดงครับไม่เข้าใจ
ก็เป็นน่าเป็นกฎหมายครับ
เหรอครับ
น่าเป็นเรื่องของเกี่ยวกับกฎหมายคิดว่าที่ได้เห็นได้ชัดแล้วความปลอดภัยคือในอเมริกาทุกอย่างก็ทำมาเพื่อความปลอดภัยทั้งนั้น จะได้รู้แน่นอนว่ารถคันนั้น
เหรอครับ อย่างตรงข้างล่างสุดเนี่ยเขาจะเรียกว่าอะไรครับเนี่ยตรงล่างสุดตรงนี้
อย่างนี้เลยนะฮะ ถ้าเกิดข้างๆเลย ถ้าเกิดแบบ common มากที่สุดเลย that's a side skirt
Side skirt
side skirt
ทำไมเขาใช้คำว่า skirt ครับ
ผมคิดว่ามันคล้ายๆกับเวลาที่เราอ่ะเวลาเราตั้งโต๊ะอย่างเงี้ยฮะ แล้วเราเราเราทำเป็นเป็นเป็น
ผ้าปู
ผ้าปูอ่ะ ข้างๆเขาก็เรียกว่า skirt
ผมงงเหมือนกันว่าหลายประเทศเรียกไม่เหมือนกันเนี่ยแบบว่า
ครับ
น้ำมันที่เราจะเติมเนี่ยครับ
I go get gas gas ตัวเนี้ยมันมาจากคำย่อของคำว่า gasoline
ครับ
นะครับ เรากำลังจะไปเติมน้ำมันซึ่งเป็นน้ำ แต่คนไทยครับ เวลาที่เราบอกเติมแก๊สเติมแก๊ส ในคำนี้เขาไม่ได้หมายถึงแก๊สโซลีนเขาหมายถึงของแข็งของเหลว หรือว่าเป็นก๊าซเป็นแก๊ส เพราะเราเติมเป็นเป็นเป็นแก๊สใช่ไหมครับ
ครับ
เป็น แอล พี จี อย่างนั้นก็คือเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อ่าเอ็นจีวีพวกนั้น
มันมันเป็นคำศัพท์ที่มันตรงกันพอดี แต่ซึ่งแตกต่างกันมาก
อืม
เพราะเรา go get gasoline ของคุณเติมแก๊สเนี่ยเป็นเป็นก๊าซมากกว่าครับเพราะเรา
แล้วคำว่าแบบ
go get gas
petrol แล้วก็คำว่า
petrol ก็คือน้ำมันที่เราเติมรถเหมือนกันครับ petrol ก็คือน้ำมันที่เติมรถน้ำมันทุกอย่างที่เราเติมเข้าไปในรถครับ
น้ำมันทุกอย่าง แล้วมันมีคำหนึ่ง fuel ใช่ไหมครับ
fuel
fuel
fuel fuel เนี่ยมันแปลว่าเชื้อเพลิงครับ มันแปลว่าอะไรก็ตามที่ให้พลังคุณ
ครับ
สมมุติว่าคุณกินสเต็กเข้าไปชิ้นหนึ่ง that could be your fuel มันคือเหมือนกับพลังงานนะครับ
ไอ้ตรงเนี้ยเขาเรียกเขาเรียกอะไรครับเนี่ยมัน
latch ถ้าเป็นผมผมก็จะเรียก latch ที่ที่คุณหมายถึงตัวที่ที่นั้น
เอาไม่ใช่ครับตัวนี้ครับเป็น hatch หรือเปล่าอย่างเงี้ยเรียก hatch หรือว่าบางคน
อ่า this is the hatch ครับ
เรียกว่า trunk
trunk ก็ได้ hatch trunk ได้ครับ hatch ก็ถ้ามุดเป็น trunk เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอะไรที่เปิดเหมือนกับรถบ้านเราเรียกรถเก๋ง
อ่าครับ
อ่าฮะแต่ว่าถ้าเป็น hatch ก็คือการเปิดประตูข้างหลังเลย ประตูที่ สาม หรือประตูที่ ห้า ที่เราเรียกกันนะครับนี่คือ
ครับผม
hatch เขาถึงเรียกว่า hatchback ก็คือข้างหลังจะเป็น hatch อย่างเงี้ยก็เป็น hatchback ครับ
ครับผม
นี้เราเรียก hatchback อันนี้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า tail light tail light ครับอ่าอันนี้ก็จะเรียก trunk ข้างหลังอ่ะเรียก trunk หลายครั้งเราได้ยินคำว่า trunk space เขาก็จะพูดถึง space การเก็บของข้างหลังแบบนี้นี่เอง
แต่ trunk เนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องอยู่ข้างหลังอย่างเดียวใช่ไหมครับรถบางรถบางคันที่รถมันแบบ
ก็
มันเครื่องมันวางหลังอะครับ
อ่าใช่ ครับ บางที trunk อาจจะอยู่ข้างหน้าครับก็เป็นส่วนน้อยอย่างนี้ผมจะเรียกว่า
อ่าไม่จำเป็นเสมอไปอันนี้เรียกว่าอะไรครับ
exhaust exhaust ง่ายที่สุดคือ exhaust ก็คือ exhaust นี่ก็คือการปล่อยของเสียออกมา exhaust ไม่ว่าทั้งระบบเลยครับ
อืม
ตั้งแต่ตรงนี้จนถึงจนถึงตัว catalytic converter ข้างหน้า มันก็เรียก exhaust หมดเลย
ครับที่เขาเรียกว่า
ครับ
cat ย่อมาจาก cat
cat อ่า catalytic converter ก็คือ
อ่า cat
cat ที่เราเรียก cat back cat back ก็คือมาจาก catalytic converter มาถึงข้างหลังเลย cat back exhaust ก็คือทั้งระบบนั่นเอง cat back system ก็คือระบบของการปล่อยท่อไอเสียตั้งแต่ catalytic converter มาถึงหลังรถเลยครับ
ผมชอบท่าคุณเวลาคุณ back เนี่ยคุณชอบนะ back
ครับ back ครับ back แบบ back
อ๋อดีครับ
ผม back back เก่งมากฮะอันนี้เรียกว่า
ครับ
dual dual ก็คือสอง dual exhaust dual คือสอง
อ๋อ ดู
Dual D U A L ดูถ้าเกิดเป็น
แล้ว แล้ว
สี่ อัน quad
แล้วดูโออ่ะดูโอต่างกันครับ
same thing dual คือเรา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 ฟังฝรั่งแล้วเราบอกว่า duo มันมีเหมือนกับ duo แต่จริงๆแล้วออกเสียงแค่
อืม
dual dual มันไม่ได้
อ่า
duo exhaust อย่างนั้นไม่ใช่ครับ it's just dual อันนี้ก็เป็นเหมือนกับ
ครับผม
diffuser ป่ะครับ ข้างหลังข้างหลังนี้
อ่า diffuser ครับ
ครับเป็น diffuser ข้างหลัง
แล้วเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่า roll bar นี่ทำไมมัน roll ทำไมใช้คำว่า roll ครับ
อ่าโอเคครับ คือจริงๆแล้วต้องถามก่อนว่าตัวนี้มันทำอะไร มันกันรถคว่ำแล้วก็คือหมุนกลิ้ง
ครับ ครับ
ก็คือจริงๆแล้วศัพท์เต็มๆของมันคือ anti roll bar ก็คือป้องกันไม่ให้ anti ก็คือไม่ให้หรือไม่ไม่ไม่
อ่าไม่
roll
ครับ
ไม่ให้หมุนก็คือป้องกันที่รถจะหมุนนั่นเองครับ anti roll bar คือป้องกันรถที่จะพลิกคว่ำหรือหมุนนั่นเอง
คราวนี้มาดูภายในกันบ้างครับว่ามีศัพท์อะไรบ้างที่เราควรจะรู้ คุณบีครับ
ครับ
อันเนี้ยผมอยากรู้ทำไมเขาเรียกว่า bucket seat ครับ
อ่าโอเคครับคำว่า bucket bucket นี่ก็คือเหมือนกับเป็นกะละมังถังน้ำถูกไหมฮะ ใน shape ของมันเนี่ยคือตูดเขาเนี่ยครับมันมันเหมือนกับมันจะมีแอ่งลงไป แล้วทุกอย่างมันก็มาห่อล้อมแบบกอดเราหมดเลย
อ่า มันกระชับตัวเรา
มันจะคล้ายๆ มันจะมีรูปคล้ายๆ เป็นถังอยู่ครับเขาก็เลยเรียกอย่างนั้นเรียกว่า bucket bucket ก็คือเหมือนกับพอเรานั่งไปแล้วครับ เราอยู่ในในถังอะไรสักอย่างครับ
อ่า
มันก็เลยเรียกว่า bucket seat อันนี้เป็น shape ของมันครับ
ก็จะเป็นเบาะที่แบบมีความกระชับหน่อยจะใช้คำนี้
ถูก ถูกจะล็อกคุณไว้กับที่เลยฮะ เพราะ bucket จะไปไหนไม่ได้ มันก็จะให้ความสบายเวลาที่เราขับรถเร็วๆ เพราะเราจะไม่เอนตัวเยอะครับ ครับเราก็จะสบาย
อืมไปไหนไม่ได้เลยคล้ายๆแบบเหมือนเมียคุณไหมครับ
อ่าคล้ายๆฮะเมียผมแม่ง
พวงมาลัยเขาเรียกว่าอะไรครับ
อ่า steering wheel steering wheels wheel ก็คืออะไรก็ตามที่เป็นทรงกลมเนี่ยครับ steering ก็คือการ steer steering ก็คือการเอ่อเหมือนกับที่เราแบบบังคับมันนะฮะบังคับมันใช่ครับ
บังคับ อ่าบังคับควบคุมมัน
อันนี้ก็คือเป็นพวงมาลัย steering wheels อันนี้ก็ turn signal เอ่อ
หัวเกียร์ครับมีมีหลาย น่าจะมีศัพท์เยอะไหมครับ shifter ใช่ไหมครับ
ผมผมเรียก shift knob or shifter ได้หมดครับ
shift knob อ่า
shift knob ก็คือเราจะพูดถึงตัวนี้นะฮะ ตัวที่ตรงนี้ shifter ก็คืออะไรก็ตามที่คุณจะต้องแบบเหมือนกับมีศัพท์ในการที่จะแบบเปลี่ยนมันมีการเปลี่ยนมัน shifter
knob นี่ก็คือแบบหัวเกียร์ว่างั้น
knob ก็คือตัวหัวเกียร์ครับ ตัวนี้คือ shift knob อันนี้ทั้งตัวเนี่ยเรียก shifter
ครับ
นะฮะ อย่างเช่นบางทีเราไปเปลี่ยนมาที่มันเข้าเกียร์สั้นๆ ก็เรียก short shifter ผมไม่รู้เมืองไทยเรียกว่าอะไรตัวที่คุณเปลี่ยนเกียร์สั้น
แล้วตัวใกล้ๆกันที่เขาชอบดึง drift เนี่ยเขาเรียกอะไรครับเนี่ย
เนี่ยฮะ อันนี้ e brake e brake ย่อมาจาก emergency brake e brake เขาจะเรียก e brake e brake นะฮะ
อ่า
ตัวนี้คือ e brake ก็คือ
แต่ถ้ารถสมัยใหม่ไม่มีตัวดึง e brake มันอาจจะเป็น electric brake ได้ไหมครับ
อ่าก็อาจจะได้ครับ อันนี้ e brake ก็คือ
อืม
emergency brake หรือ electric brake ผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมเรียก e brake มาตลอดเลย
แล้วช่อ ง
rear view mirror
ครับ
rear view mirror อ่า
แล้วช่องเก็บของอะครับ ช่องเก็บของ
this one
ครับ
is uh, glove compartment glove compartment ผมคิดว่าแต่ก่อนคงใช้ไว้สำหรับเก็บถุงมือมั้ง ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงเรียกว่า
อืม
glove compartment แต่ว่าอันนี้เขาจะเรียกว่า glove compartment
ข้างบนนะครับเนี่ยไว้บังแดดบังแดด
อันนี้อะครับ sun visor visor อันนี้เราจะเรียกว่า
อืม
visor นะครับ ที่บังแดด visor
แล้วพวกลำโพงเนี่ยเราเรียกเป็นโดยรวมว่า speaker ได้ไหมครับ
Speaker ได้ครับ ผมเรียกว่า speaker อยู่แล้วครับ sound system speaker เขาจะเรียกตรงนี้ครับว่า radio ถึงแม้แต่ว่าเราจะใช้ Bluetooth หรือว่าอะไรก็ตาม เราก็เรียก hey turn on the radio turn it up turn it off อันนี้ก็เป็น
อืม
speedometer นะครับ วัดความเร็ว แล้วก็อันนี้วัด อาร์ พี เอ็ม นะครับ นะครับ dual climate control นะครับ รถสมัยนี้จะมี dual climate control dual ก็คือทั้งคู่ไป สอง อันนะครับเหมือนเหมือน dual exhaust แยกกันก็คือ
แยกกัน แยกกัน
ทางนี้ชอบเย็น ทางนี้ชอบเอ่อร้อนหน่อยก็สามารถแยกกัน
เอ่อคุณบีครับนี่เราย้ายมาฝั่งคนขับบ้างครับ
ครับ พวกที่เราเหยียบนะครับ เราจะเรียกว่า pedal pedal นะครับ อันนี้ก็เป็น brake pedal นะครับ อันนี้ก็เป็น accelerator หรือว่าถ้าสมมุติเราเราพูดกันแบบเวลาผมพูดกันกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยครับก็แบบ hey give it some gas นะครับ ก็คือการการเหยียบให้ไปการเติมตัวนี้นะฮะ
เติม การเติม
รถสมัยใหม่เดี๋ยวนี้ก็จะมีกันเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็น shift pedal shift pedal เหมือนกันครับ เป็น shifter ตัวหนึ่งแต่ว่าเอาไว้เปลี่ยนเปลี่ยนเกียร์นะครับ อยู่ตรงนี้ก็เรียก pedal เหมือนกันนะครับ pedal
Pedal แบบว่า pedal shifter อย่างนี้ได้ไหมครับ
ใช่ครับ pedal shifter
คุณบีครับเมื่อกี้ที่เราพูดถึงหลังรถของคัน mini เนี่ยอย่างรถที่มันไม่ได้มีเครื่องข้างหน้าเนี่ยเราเรียกอันนี้ว่า trunk ได้ไหมครับ
ได้ครับ เรียกได้เหมือนกันครับ อะไรที่เก็บของเราก็เรียกว่า trunk ทั้งหมด
เอาคุณบีแล้วอย่างนี้มันมีศัพท์เกี่ยวกับการตกแต่งรถยนต์ไหมแบบบ้านเราเรียกว่าจูนรถแต่งรถอย่างเงี้ย
Fast and Furious อย่างเงี้ย เราจะเรียกว่า souped up souped up
อื ม
souped up car ก็คือการที่คุณจะเอาแบบใส่ท่อโหลดลงไปนะฮะอย่างอย่างการโหลดเองอย่างเงี้ยฮะศัพท์ทั่วไปจะเรียกว่า lowered นะครับอย่างเช่นแบบ
อืมครับ
slang เงี้ยก็จะมีคำว่า slam
อ่าครับ
ก็ได้อ่า bagged ก็ได้ แล้วก็มีคำว่า murdered out
ครับ
murdered out murder ที่แปลว่าฆ่าคน
ครับ
out ก็คือออกไปอย่างเงี้ย murdered out คือการทำให้ทุกอย่างเงี้ยครับ สีดำหมดเลย คือดำทุกอย่างคิ้วดำข้างในพ่นดำตรงนี้ดำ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 เมี่ยมหมดเลย
อืม ไม่มีสีอื่นเลย
murdered out ส่วนใหญ่เป็นพวกแบบรถ Escalade รถ Navigator รถ Raptor คันใหญ่เขาชอบ
ครับ
murdered out แบบ Range Rover อย่างเงี้ยครับ
อื ม แล้วเขามีแบ่งกลุ่มไหมครับแบบคนที่ชอบกลุ่มที่ชอบรถ
อ๋อมีมีมี
ญี่ปุ่นรถอเมริกันอย่างนี้
อ่าอ่า นี่เป็นคำถามที่ดีถ้าสมมุติว่าคุณแต่งรถแบบสไตล์แบบ
ครับ
Asian เลยญี่ปุ่นจัดๆเลยคนที่อเมริกาเขาเรียกรถพวกนั้นว่า ricer
อ่า rice rice ที่แปลว่าข้าวเนี่ย
ricer ข้าวของพวกเราเนี่ยครับ แต่งสไตล์แบบเอเชียเอเชียเลยครับครับ
คือเขาเปรียบเปรยคำว่าข้าวเนี่ยซึ่งเป็นคนเอเชียกิน
ใช่ก็เหมือนกับพวกพวกคนเอเชียเนี่ยแหละ แต่งสไตล์แบบนี้เอเชียอย่างเดียว
งี้ผมเจอคุณคุณแบบขับรถเอ่อมัสแตงเงี้ยผมเรียกไอ้ bread อย่างเงี้ยผมเรียกไอ้ bread อย่างงี้ได้ไหมครับ
ได้ได้
อย่างนั้นเลยเหรอครับ
ได้ครับได้ ก็อาจจะเรียกได้อีกอีกหลายแบบครับ
วันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่หวังว่าเป็นให้ความรู้ไม่มากก็น้อย
ครับ ครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณบีมากเลยที่วันนี้มาให้ความรู้
โอ้ยินดีครับ อยากให้เราทำอะไร อยากเห็นเราไปไหน หรือว่าดูรถคันไหนเนี่ย แนะนำติชม อยากเห็นอะไรบ้าๆบอๆอะไร บอกมาได้ครับ ผมยินดีที่จะทำให้คุณครับ
โอ้โหทำยังไงฝากกดไลค์กดช่อง
ครับ
YouTube ของเราชื่อว่า Prodrive Bangkok แล้วก็ทาง Facebook ชื่อ Prodrive Shop นะครับ
ครับผม
วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ครับผม สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ